กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมeieiko คัสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะฮะก็มีข่าวนะครับในทางเพจ One Punch Man The Strongest Official นะฮะได้ลงรูปตัวละครอย่างซุยริวนะครับลงมานั่นเองครับผมเออนักศิลปะการต่อสู้นะฮะซุยริวนะฮะเขาก็ได้พูดนะฮะเกี่ยวกับตัวละครซุยริวนะครับแบบประวัติความเป็นมาอะไรอย่างนี้นะเออก็ใครที่เคยดูอนิเมะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดนะฮะว่าตัวละครซุยริวนี้นะครับมันมีสิทธิ์นะฮะลงแท่ง support มากน้อยแค่ไหนนะฮะและเราก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับถ้าเอาตัวละครอย่างซุยริวลง support จริงๆนะครับจะมีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรกันบ้างนะฮะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ โอเคครับเรามาดูกันดีกว่าครับใน Support Level นั่นเองครับผมสำหรับ Support Level นะครับในครั้งนี้นะฮะเราก็จะหมดนะครับในช่วงเวลาประมาณตีสี่นะฮะของวันที่เจ็ดเดือนนี้นั่นเองครับหรือเดือนพฤศจิกายนของเรานะฮะซึ่งในเพจนะครับเขาก็ลงรูปนะฮะพอดีพอดีเลยนะฮะของซุยริวนะครับผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ตัวละครซุยริวจะลง support นั่นเองครับผมโอ้โห มันเป็นอะไรที่ปวดตาปวดใจมากๆนะฮะ <laughs> โอเคครับเราจะมาวิเคราะห์กันดีกว่านะฮะถ้าเกิดซุยริวลง support จริงนะครับจะมีข้อเสียข้อดีอย่างไรบ้างนะครับสำหรับข้อเสียข้อแรกนะครับก็คือตั๋วดำของเรานะครับในเดือนนั้นๆนะฮะก็จะหายไปถึงสามสิบหกใบนะครับในช่วงต้นเดือนเพราะอะไรในทุกๆครั้งนะฮะที่มีการสุ่มตั๋วดำนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปซื้อนะฮะหรือแลกซื้อใช้เพชรซื้อนะครับได้ถึงสามสิบหกใบในช่วงต้นเดือนเองนะครับแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะถ้าเกิดเอาไปลง support จริงๆนะครับก็จะไม่มีการ return ของตัวละครอย่างซุยริวนะฮะเราก็จะหายไปอีกนะครับถึงสามสิบหกใบนะครับในการซื้อในรอบ return นั่นเองครับก็จะรวมเบ็ดเสร็จนะฮะถึงเจ็ดสิบสองใบนั่นเอง ซึ่งที่เราแล้วมานะฮะก็จะมีการข้ามตัวละครนะครับอย่างกระบองเหล็กและอัศวินขับเคลื่อนนะครับถ้ารวมไปถึงซุยริวในรอบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมูลค่านะฮะหรือว่าตั๋วดำทั้งหมดนะครับ จะตีออกมาได้ทั้งหมดสองร้อยสิบหกใบหรือรวมๆกันถึงหมื่นกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะฮะนี่แหละฮะก็เป็นข้อเสียอย่างแรกนะครับที่ผมวิเคราะห์ออกมานะครับเรามาดูข้อเสียข้อถัดไปเลยดีกว่านะฮะก็จะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เป็นสายดองตั๋วนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ซุยริวอย่างแน่นอนครับผมจะมีแต่ต้องเติมแท่ง support เท่านั้นนะฮะถึงจะได้ตัวละครอย่างซุยริวซึ่งในการเติมแท่ง support หนึ่งครั้งนะฮะก็ยังมี การเติมเพิ่มเข้าไปอีกนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ในการเติมหนึ่งครั้งนะฮะหรือว่าใช้เขาเรียกอะไรแท่ง support ในซื้อ support นะคะก็จะมีอยู่ สอง ราคาด้วยกันก็คือซื้อแท่ง support แบบธรรมดากับพรีเมียมนะครับ ซึ่งในการซื้อแบบธรรมดานะครับ ก็จะได้ถึงแค่เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง แต่ถ้าเกิดซื้อแบบพรีเมียมแบบจัดๆนะฮะก็จะสามารถ พุ่งทะยานขึ้นไปถึงเลเวล สองร้อย กันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเติมเพื่อได้ตัวละครนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะในการ pay to win นะครับ เพื่อได้ตัวละครอย่างซุยริวนั่นเองครับผม ในส่วนที่สามนะฮะสำหรับคนที่ไม่อยากได้ตัวละครซุยริวนะครับ ในส่วนนี้นะฮะก็จะไม่ได้ตั๋วแน่นอนครับก็คือ สามสิบหก ใบนะฮะ และก็ในการ return อีก สามสิบหก ใบ รวมกันเป็น เจ็ดสิบสอง ใบนั่นเองครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่าเสียดาย ตัวผมนะฮะผมก็รู้สึกเสียดายหรือว่าเสียใจมากๆนะครับ ทั้งอัศวินขับเคลื่อนไม่เข้ามานะฮะ แล้วก็ตัวละครอย่างกระบองเหล็กไม่เข้ามาแบบตั๋วมันก็หายไปแบบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้เนาะนี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะ คราวนี้นะครับเราก็มาถึงข้อเสียในข้อที่สี่นั่นเอง เราจะไม่ได้เล่นตัวละครนั้นๆ แน่นอนครับผมถ้าหากเราไม่เติมแท่ง support นะครับ นอกจากจะมีการนำตัวละครตั๋วดำนะฮะมาลงในตั๋วแดงนั่นเองครับนี่หรือว่าแบบตั๋วแดงที่เราใช้กันในการสุ่มนะฮะเพราะว่าตัวละครตั๋วดำนะครับก็มีสิทธิ์นะฮะเข้ามาลงในตั๋วแดงได้นะครับ อย่างเช่นเซิร์ฟจีนนะฮะดั้งเดิมที่เขาได้เอาตัวละครอย่างโบลอสหรือว่าตัวละครกาโลหรือตัวละครอย่างคิงนะครับมาลงในตู้ตั๋วแดงนั่นเองครับผม และคราวนี้นะฮะเราก็มาพูดถึง ข้อเสียข้อถัดไปเลยดีกว่าฮะ ก็จะเป็นตัวละครตัวอื่นนะครับ ก็จะเข้ามาเร็วมากยิ่งขึ้น จะทำให้ใครนะครับที่สุ่มโซนิกในเดือนนี้นะครับ และก็เกลือจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรตั๋วในการดองนะครับ เพื่อไปสุ่มตัวละคร meta อื่นๆที่จะเข้ามาเร็วในอนาคตนะฮะ อย่างเช่นตัวละครอย่างวัคซีนแมนหรือว่าตัวเกลวินหรือว่าตัวอื่นนะฮะที่จะเข้ามาในอนาคตนั่นเอง แต่ ก็จะมีข้อดีอยู่ในนั้นนิดหน่อยนะฮะ ก็คือคนที่แบบไม่ได้เกลือในการสุ่มตัวละครอย่างโซนิกแบบ สิบ ใบได้ ยี่สิบ ใบได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้ตัวละครที่แบบลัดเข้ามาเร็วค่อนข้างเยอะนะฮะ และเรามาดูในข้อเสียส่วนสุดท้ายกันนะฮะ ก็คือ การที่จะปั้นตัวละครนั้นๆ ให้แบบสุดมากๆนะครับ ในส่วนของสายเติมนะฮะ การที่เราจะปั้นตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อน หรือว่าตัวละครอย่างซุยริวนะครับ ที่เข้ามาในแท่ง support ก็จะแบบยากมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่อย่างตัวละครของผมนะฮะนี่เราพามาดูนะครับ ในส่วนนี้ตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนของผมนะฮะก็จะแบบเนี่ยสามดาวเองนะครับ มันค่อนข้างที่จะ เก็บเศษค่อนข้างยากลำบากนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องมาปั้นตัวละครอย่างโซนิกอีกหนึ่งตัวมันปั้นสองตัวค่อนข้างยากมากๆนะฮะนี่ก็เป็นข้อเสียในส่วนของแบบสายเติมหรือว่าแท่ง
この俺にでかい態度さえ取らこのこの俺にでかい態。
support หรือว่าการลัดตัวละครเข้ามานั่นเองครับผม นี่แหละฮะก็จะเป็นทั้งหมดนะครับในการวิเคราะห์นะครับ ข้อเสียของการนำตัวละครอย่างซุยริวนะฮะลงมานั่นเองคราวนี้นะฮะเราพูดแต่ข้อเสียไปทั้งหมดแล้วนะฮะคราวนี้เรามาพูดข้อดีกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีนะครับผมก็จะแยกแยะออกมาได้ทั้งหมดอยู่ประมาณสี่ข้อด้วยกันนะฮะคราวนี้นะครับเรามาดูข้อแรกกันดีกว่านะครับข้อแรกนะฮะเมื่อเราเติม support นะฮะในเลเวลที่กำหนดหรือว่าตังที่ มากพอที่จะทะยานนะครับถึงเลเวลสองร้อยนะฮะเราก็จะได้แน่นอนครับตัวละครซุยริวนั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ข้อดีในข้อตัดไปนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องเสียตั๋วสุ่มนะครับซึ่งในการตุสุ่มตั๋วหนึ่งครั้งนะฮะหรือว่าสุ่มจำกัดเวลาเราจำเป็นต้องแบบเออใช้ตั๋วในการสุ่มหนึ่งครั้งสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้การันตีจริงๆนะฮะว่าแบบสิบใบแรกแม่งจะออก ในคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับตัวละครอย่างโซนิกของผมนี่ก็เป็นโซเกลือเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็คือแบบโอ้โห ร้อยใบไม่ออกสักตัวนะฮะจนต้องการันตีดังนั้นถ้าซุยริวเข้า support นะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสีย ตั๋วนะครับในการสุ่มซุยริวสำหรับคนที่อยากได้นั่นเองครับผมดังนั้นก็เอาตั๋วในส่วนนี้นะฮะที่แบบไม่ไม่เกลือในตัวละครที่ซุยริวลงในตู้ support นะครับก็ไปสุ่มตัวละคร meta อื่นในอนาคตนั่นเองครับผมเออ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะข้อดีข้อถัดไปนะครับถ้าเราเติมแท่ง support นะฮะหรือว่าการซื้อ support นะครับก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือจะมีตัว meta ถึงสองตัวนะครับ
この俺にでかい態度さえ戦う。
เอามาเล่นนั่นเองนั่นก็คือตัวละครอย่างโซนิกนะครับแล้วก็ตัวละครอย่างซุยริวที่จะเข้ามานั่นเองครับผมก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะและเราก็มาถึงข้อดีข้อสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับข้อดีข้อสุดท้ายนะฮะก็จะรัดตัวละครเก่งๆเข้ามานะครับในอนาคตเช่นวัคซีนแมนเกวินหรือตัวอะไรอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับมันจะทำให้ meta เปลี่ยนไปเร็วและก็สำหรับใครที่มีตั๋วดองมากพอนะครับก็จะสามารถสุ่มตัวละคร meta ที่จะเข้ามาใหม่ในอนาคตหรือว่าเดือนถัดไปเดือนถัดไปเดือนถัดไปได้นั่นเองครับผมก็คือแบบเออบางคนไม่จำเป็นต้องมารอตัวละครอย่างซุยริวลงตั๋วดำอย่างเงี้ยเออก็เป็นข้ามไปแล้วก็ได้ตัวละครที่เราอยากได้เลยอย่างนี้นะครับเป็นต้นและเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียแบบทรัพยากรในการอัพตัวละครอย่างซุยริวหรือว่าตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนนั่นเองครับเพราะว่าในการอัพตัวละครหนึ่งตัวนะฮะก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเศษส้มนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลุกตื่นต่างๆนะครับในการอัพก็จะไม่ต้องเสียไปนั่นเองครับผมนี่แหละฮะก็จะเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะครับที่ผมได้ยกขึ้นมานะฮะสำหรับใครที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะมีความคิดเห็นยังไงว่าตัวละครอย่างซุยริวจะลง
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
support จริงไหมและถ้าลงจริงมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะฮะที่ผมไม่ได้พูดไปก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ eieiko คัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ